สำนักง,งานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสเกตสรุปผลการปฏิบัติงานประจำสัปดาห์ระหว่างวันที่15-19สิงหาคม2565ดังนี้ค่ะวันที่16สิงหาคม2565เวลา7นาฬิกาสำนักง,งานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสีสเกตพร้อมใจแต่งกายด้วยผ้าไทยและผ้าพพื้นเมืองสวยงามตามโครงการรณรงค์ศรีสเกตพร้อมใจ นุ่งผ้าไทยใส่บาทรทำความดีวิถีพอเพียงประจำปีงบประมาณพศ2565และร่วมใส่บาทประจำเดือนสิงหาคม2565ณนะส่วนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเฉลิมพระชมพันษา8 0พันษาโดยมีนายวัฒนาพุทธิชาติผู้ว่าราชการจังหวัดีิะเกิกเป็นประธาน และเวลา13านาฬิกาสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสเกตลงพื้นที่รณรงค์ให้สถานประกอบกิจการเข้าร่วมกิจกรรมมาตรฐานโรงแรมและสถานที่จัดประชุมสัมมนาปลอดภัยเพื่อเป็นการกระตุ้นเตือนสถานประกอบกิจการให้มีการบริหารจัดการด้านความปลอดภัยในการทํางานเป็นไปตามกฎกระทรวงกําหนดมาตรฐานในการบริหารจัดการและดําเนินการ ด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานเกี่ยวกับการป้องกันและระงับอักขีภัยพศ2555จำนวน3าแห่งวันที่17สิงหาคม2565เวลา9นาฬิกา30นาทีสำนักง,งานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสะเกตข้อร่วมประชุมจัดทำแผนยุทธศาสตร์การป้องกันและปรับปรามย,ยาเสพติดเทศบาลเมืองศรีสะเก ครั้งที่2ทับ2,565ณห้องประชุมสภาทสสสเทศบาลเมืองริสเกตโดยมีนายชัยชนะพาลาพงศ์รองนายกเทศมนตรีเป็นประธานวันที่18สิงหาคม2565เวลา13.30นาทีสำนักง,งานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศิสเกตข้อร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานครั้งที่8ทั2,565 เพื่อปรึกษาหารีวางแผนกำหนดแนวทางการปฏิบัติราชการร,าร่วมกันณห้องประชุมสำนักง,งานรายงานจังหวัดศรีสกิดวันที่19สิงหาคม2565เวลา13.30น,นทีสำนนงงานสวัสดิการและคุ้มครองรายงานจังหวัดศรีสกิดดำเนินการประชุมสำนักง,งานครั้งที่8ประจำปีงบประมาณพศ2565เพื่อติดตาม ผลการปฏิบัติงานตามแผนปฏิบัติราชการกรมและผลการบมึกจ่ายงบประมาณประจำปีงบประมาณพศ2565นหณห้องประชุมสำนักง,งานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสกและตั้งแต่วันที่15ถึง19สิงหาคม2565สําำนักง,งานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดศรีสกดดำเนินการให้คำปรึกษาแนะนำและรับคำร้องจากลูกจาก้าง 35คนรวมสิทธิประโยชน์เป็นเงิน184,011 1บาททั้งนี้พนักงานตวรวจแรงงานจะได้ดำเนินการวินิจฉัยให้ลูกจ้างได้รับสิทธิตามกฎหมายคุ้มครองแรงงานต่อไปจะทำโดยทีมข่าวสำนักง,งานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสิสเกตขอบคุณคะ่ะ